สิบ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับงาน Commart โปรที่เขาว่าเด็ดเนี่ยมันเด็ดจริงไหมคุ้มค่าแก่การเดินทางไปหรือเปล่าคลิปนี้แอดมินบอลจะมาเล่าให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่างาน Commart คืออะไรนะครับแอดมินบอลเนี่ยขออธิบายก่อนนะงาน Commart นี่ก็คืองานมหกรรมสินค้า ไอ ที นะครับที่รวบรวมสินค้า ไอ ที ต่างๆเนี่ยมาลดราคาจัดโปรโมชั่นนะครับผมก็คือเอามาลดแลกแจกแถมกันแบบเยอะมากๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก พี ซี ดี ไอ วาย โน้ตบุ๊ก แรมการ์ดจอ หรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ gaming gear เนี่ยบอกเลยว่ามีมาแทบจะครบทุกรุ่นทุกยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งข้อดีของงานนี้นะผมจะแตกต่างจากการที่เราต้องไปซื้อออนไลน์หรือว่าไปซื้อหน้าร้านนะที่ของอาจจะไม่ได้มีครบเท่างานนี้รวมถึงไม่ได้จับสินค้าจริงก่อนนั่นเองว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูสิบข้อที่ควรรู้เกี่ยวกับงาน Commart กันเลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับงาน Commart เนี่ยจัดที่ไหนนะครับผมโดยจากหลายปีที่ผ่านมานะครับงาน Commart นี้เนี่ยจะจัดที่ไบเทคบางนานะครับผมโดยภายในหนึ่งปีนี้เองเนี่ยเขาจะจัดทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะครับแบ่งเป็นช่วงต้นปีกลางปีแล้วก็ปลายปีนะครับผมใครที่แบบอยากได้ของราคาถูกแล้วก็คุ้มที่สุดเนี่ยไอ้มินบอกแนะนำว่าให้มาในช่วงปลายปีนะครับผมเพราะว่าหลายๆบริษัทเขาเนี่ยเขาต้องการจะปิดยอดปิดงบกันนะครับผมทำให้ต้องมาลดแลกแจกแถมกันเทสนั่นมโหฬารมโหรีกันเยอะมากนะครับส่วนใครที่แบบอยากได้ของใหม่ gen ใหม่จริงๆเนี่ยก็คือต้องมาในช่วงต้นปีกับกลางปีแทนนะครับเพราะว่าเมืองนอกเนี่ยเวลาเขาจะเปิดตัวของใหม่นะครับเขาจะเปิดช่วงต้นปีประมาณสักมกรากุมภานะครับผมพอของเข้าไทยจริงๆเนี่ยก็คือจะเข้าในช่วงเมษาพฤษภานั่นเองนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมมันจะตรงกับ Commart ครั้งที่สองของปีสอง วิธีการเดินทางนะครับสำหรับงาน Commart นี้เนี่ยวิธีการเดินทางมางานง่ายที่สุดนะครับไอ้นินบอลเนี่ยแนะนำว่าให้เดินทางมาด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับลงสถานีบางนาแล้วก็เดินต่ออีกนิดหน่อยก็ถึงแล้วนะครับผมส่วนใครที่อยากมารถส่วนตัวนะครับผมไบเทคบางนานี้เนี่ยก็มีที่จอดรถให้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่บอกเลยว่าหาที่จอดค่อนข้างยากนะแล้วก็ค่าจอดราคาค่อนข้างสูงนะครับแนะนำว่าถ้าจะเอารถยนต์ส่วนตัวมาจริงๆเนี่ยก็คือควรมาซื้อของใหญ่ๆนะครับเช่นพวกจอคอมหรือว่าจะเป็นพวกคอมเซ็ต พี ซี ดี ไอ วาย อะไรประมาณนี้เนี่ยอันนี้เอารถส่วนตัวมาได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครเนี่ยที่ซื้อของครบ ห้าหมื่น บาทก็จะได้จอดฟรี หก ชั่วโมงด้วยนะอย่าลืมเอาไปสแตมป์บัตรด้วยล่ะแล้วก็สามารถเข้างานได้ตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง สาม ทุ่มของวันนั้นๆนะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงาน Commart นี้นะครับจะจัดตั้งแต่วันพฤหัสจนถึงวันอาทิตย์นะก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะจัดทั้งหมด สี่ วันด้วยกัน ข้อที่สามนะครับคอมเซ็ตคอมประกอบภายในงาน Commart นี้เนี่ยเขาไม่ได้ลง Windows ให้นะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่กะไปซื้องาน Commart เห็นว่าคอมประกอบตัวนี้มันคุ้มมากๆซื้อปุ๊บกลับบ้านเปิดใช้งานได้ทันทีอันนี้บอกเลยว่าไม่ได้นะครับผมซึ่งพวกคอมเซ็ตเหล่านั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องไปหาซื้อ key แท้เอาเองนะครับผมแล้วทางร้านเขาเนี่ยจะไปลง Windows ให้ข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัว Windows นะครับผมภายในงานเนี่ยก็มีขาย key แท้นะแต่ทางร้านเนี่ยเขาจะไม่ลงให้ทุกกรณีเลยนะผมเพราะว่ามันค่อนข้างเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะโดยทางร้านนะผมก็จะแนะนำว่าให้ซื้อตัว key Windows แท้ไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอาตัวเครื่องนั้นเนี่ยไปให้ทางร้านที่มีสาขาใกล้บ้านเนี่ยลงให้แทนโดยถ้าใครนะครับที่อยากลง Windows เองนะไอ้นินบอลเนี่ยก็มีคลิปสอนมาให้แล้วนะผมทั้งการลงตัว Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด เลยนะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับคอมเซ็ตภายในงาน Commart ที่เขาเอามาจัดโปรนี้เนี่ยก็คือจะไม่สามารถปรับสเปคได้นะแต่สามารถซื้อของภายในงานมาใส่เพิ่มทีหลังได้ ข้อที่ สี่สำหรับใครที่ไปซื้อโน้ตบุ๊กนะครับอย่าลืมเช็คราคาหลังแผ่นป้ายกันด้วยนะจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่ไอ้นี่บอลเนี่ยเดินงาน Commart เป็นประจำนะครับผมแทบจะทุกร้านเลยนะครับผมก็คือป้ายราคาของโน้ตบุ๊กรุ่นนั้นๆเนี่ยมักจะมีราคาแอบซ่อนอยู่ด้านหลังแผ่นป้ายนะครับผมซึ่งราคาด้านหลังแผ่นป้ายตรงนี้เนี่ยยังไม่ใช่ราคาจริงด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยยังสามารถต่อราคาต่อรองได้อีกจากพนักงานนะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมไปคุยกับพนักงานดูนะครับผมข้อที่ ห้า ราคาที่อยู่ในโปรชัวร์แบบนี้นะผมยังไม่ใช่ราคาสุดท้ายนะรวมถึงพวกราคาคอมเซ็ตอะไรต่างๆนี้ด้วยเนี่ยมันยังสามารถลดได้อีกนะครับผมจากที่ช่วงพักหลังมานี้นะครับหลายๆร้านเนี่ยเขาจะไป co กับพวกแอป Shopee Lazada นะครับเช่นในปีนี้เนี่ยถ้าซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาทไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์คอมอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถลดเพิ่มได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเท่ากับว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยซื้อคอมเซ็ตราคา สามหมื่น บาทที่แปะไว้อยู่ในร้านนี้เนี่ยถ้าจ่ายผ่านพวกแอป Shopee Lazada เนี่ยก็ลดไปเลย สี่พันห้าร้อย บาทนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแต่ต้องบอกกันว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาส่วนลดแบบนี้นะครับก็คือต้องจ่ายเต็มแล้วก็รูดบัตรเต็มไปเลยนะผ่านตัวแอปนั้นๆไปนะครับส่วนถ้าใครที่แบบอยากผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ยี่สิบสี่ เดือนการผ่อนแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะผมจะไม่มีส่วนลดให้นะหรือว่าถ้ามีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบัตรเครดิตนั้นๆนะครับผมกับการผ่อนสินค้าภายในงาน Commart นี้นะครับก็คือต้องใช้บัตรเครดิตเท่านั้นเลยนะครับผมจะใช้พวกบัตรประชาชนเหมือนร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าข้างนอกอันนี้ทำไม่ได้นะ ข้อที่ หก ไปงาน Commart วันไหนของลดเยอะสุดนะครับอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็อ้างอิงจากที่ผ่านๆมานะงาน Commart วันที่ลดเยอะที่สุดเลยนะครับก็คือวันสุดท้ายนั่นเองนะครับผมซึ่งของไหนเนี่ยที่มันเหลือจาก สาม วันแรกนะครับผมวันสุดท้ายเนี่ยเขาขี้เกียจขนกลับนะครับผมเขาก็เลยต้องลดราคาเพิ่มอีกนะโดยเฉพาะนะผมตัวหน้าจอมอนิเตอร์นี่คือเป็นทีเด็ดเลยนะผมพวกจอคอมอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีส่วนลดพวกหน้าจอที่ตั้งโชว์ภายในงานนะผมคือเขาไม่อยากขนกลับนะครับมันเสียค่าแพ็คของเขาจะลดสินค้าตัวโชว์ภายในงานนี้เนี่ยเพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วแต่รุ่นนะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากได้หน้าจอตัวโชว์ที่มันราคาคุ้มแบบนี้เนี่ยคือต้องไปจองตั้งแต่วันที่สามนะผมหรือว่าเช้าวันสุดท้ายนะแล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับจากที่แอดมินบอลเนี่ยเดินงาน Commart มาเป็นร้อยๆรอบแล้วเนี่ยบอกเลยว่าถ้าแนะนำจะไปนะผมควรไปวันที่สองนะครับผมเดี๋ยวมาจะเล่าให้ฟังนะก็คือวันแรกนี้เนี่ยของยังมาไม่ครบนะครับมันแบบเขาต้องจัดจัดบูธไม่เสร็จบ้างของยังแบบตั้งโชว์ไม่ครบบ้างวันแรกเนี่ยจะเป็นวันโชว์ของแล้วส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนลดยังไม่ค่อยมีนะครับส่วนวันที่สองเนี่ยคือของพร้อมขายทุกอย่างมีทุกอย่างวางขายหมดแล้วแล้วก็พวกของแถมอะไรต่างๆเนี่ยยังมีครบนะครับส่วนวันที่สามเนี่ยก็คือของแถมเนี่ยจะเริ่มหายหายไปละแล้วก็อาจจะมีส่วนลดบ้างนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็วันที่สี่เนี่ยของแถมคือแทบจะไม่มีเลยแล้วก็เน้นเป็นส่วนลดแทนนะอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะผมว่าอยากจะไปวันไหนนะมันก็แนะนำให้คร่าวๆประมาณนี้ ข้อที่ เจ็ด ซื้อของเสร็จแล้วนะผมอย่าลืมเอาใบเสร็จไปลุ้นคูปองชิงโชค lucky draw กันด้วยนะครับผมโดยบูธที่เขารับแลกคูปองนี้เนี่ยจะอยู่หน้าทางเข้านะครับผมซึ่งกติกาของปีนี้นะครับก็คือซื้อของครบทุกๆ สามพัน บาทจะแลกได้หนึ่งสิทธิ์นะครับผมเช่นถ้าเพื่อนๆซื้อของครบ สามหมื่น บาทเนี่ยก็คือสามารถได้คูปองชิงโชคทั้งหมด สิบ สิทธิ์ด้วยกันนะ โดยภายในปีนี้นะครับก็มีแจกทั้งตัว อาร์ โอ จี Ally การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ของรางวัลเยอะแยะต่างๆอีกมากมายเลยนะครับผมปีที่แล้วเนี่ยก็มีแจกรถยนต์ด้วยนะส่วนตัวเนี่ยคือเห็นหลายคนเลยนะผมที่ซื้อของมาเยอะมากๆเนี่ยแล้วก็กลับบ้านทันทีโดยที่ไม่ได้แลกคูปองนะอันนี้แอบเสียดายเหมือนกันข้อที่ แปด อยู่ต่างจังหวัดแต่อยากได้โปรเหมือนในงาน Commart ต้องทำยังไงซื้อออนไลน์ได้ไหมนะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับโปรที่มีขายในงาน Commart นี้เนี่ยก็คือจะมีแค่เฉพาะในงาน Commart จริงๆนะครับผมจะมีแค่โปรไม่กี่อย่างนะผมที่สามารถซื้อออนไลน์ได้นะครับผมซึ่งถ้าใครเนี่ยที่อยากได้โปรเหมือนในงาน Commart ได้สินค้าเหมือนในงาน Commart เนี่ยก็คือต้องมาที่งานเองจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้แต่อยากได้ของภายในงานนี้เนี่ยก็คือต้องหาฝากคนที่รับหิ้วเอานะครับผมซึ่งตามเพจ Facebook หรือว่าตามกลุ่มต่างๆเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนที่รับหิ้วของงาน Commart กันค่อนข้างเยอะนะครับยังไงให้เราฝากใครหิ้วนะครับก็อย่าลืมเช็คเครดิตของเขาดีๆกันด้วยนะ ข้อที่ เก้า ซื้อของชิ้นใหญ่แต่ไม่มีรถยนต์ขนกลับภายในงานเนี่ยมีบริการขนส่งให้ไหมนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าภายในงานเนี่ยเขามีขนส่งเอกชนอยู่นะครับเพื่อนๆสามารถซื้อของแล้วก็ฝากขนส่งเอกชนเนี่ยไปส่งที่บ้านได้นะครับอันนี้คือมีค่าบริการนะหรือว่าถ้าใครที่แบบซื้อของภายในงานแล้วนะครับแต่อยากไปรับที่สาขาของร้านนั้นที่ใกล้บ้านตัวเองเนี่ยอันนี้ก็สามารถทำได้นะผมขึ้นอยู่กับการคุยแล้วก็การดีลของเพื่อนๆนะครับแต่จากส่วนใหญ่ที่แอดมินบอลทำถามมานี่คือทำได้นะรวมถึงถ้าใครที่แบบซื้อของเยอะๆขนไม่ไหวภายในงานมีรถเข็นหรือว่ามีพนักงานคอยบริการให้ไหมนะครับอันนี้บอกเลยว่ามีนะซึ่งจากที่เยมอนซื้อมาผมซื้อคอมเซ็ตอันใหญ่มาเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาจะมีพนักงานนะผมเข็นรถเข็นไปส่งให้ที่แท็กซี่นะครับหรือว่าถ้าใครที่เรารถยนต์มาเนี่ยก็มีพนักงานเข็นไปที่จอดรถให้เช่นกันแล้วก็สุดท้ายนะครับข้อที่ สิบนะเดิน Commart มาเหนื่อยๆเนี่ยมีของกินหรือว่าเครื่องดื่มอะไรขายไหมนะครับผมบอกเลยว่าในไบเทคบางนาเนี่ยเขาก็มีโซนของกินขายเหมือนกันนะครับผมโดยหลักๆแล้วนะครับโซนของกินเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นสามนะผมก็คือจะเป็นตัว food court นะครับผมใครที่หิวนะครับก็สามารถขึ้นบันไดเลื่อนหรือว่าขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสามได้นะครับรวมถึงอีกโซนหนึ่งนะจะอยู่ที่โซนด้านล่างนะครับก็คือด้านหลังตัว ฮอ อี เอช เก้าเก้า นะครับลงบันไดเลื่อนลงไปเลยนะครับผมด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโซนของกินเล่นนะครับเช่นพวกขนมปังหมูปิ้งไอติมหรือว่าแบบของจุกจิกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตรงสุดทางเดินนี่เองเนี่ยก็จะมีเซเว่นด้วยนะแต่บอกเลยว่าตรงเซเว่นนี้เนี่ยคนจะแอบเยอะนิดนึง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ สิบ ข้อควรรู้เกี่ยวกับงาน Commart นะครับถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และช่องคอมคร้าบกันด้วยนะครับ